หลับแป๊บหลับแป๊บ
ผมถามไดมอนเฮดตรงนี้ก่อนก็คือมีการสวนกันแล้วถูกต้องไหมมีการทะเลาะวิวาทกัน
ใช่ครับ
โอเคอันเนี้ยก็คือที่รอตั้มอาจจะเป็นแบบคุยกันเรื่องว่ามันตัดยังไงดีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ในกรณีที่เล่น story นะ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ แต่ถ้ามันเป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมต้องบอกงี้ก่อนก่อนหน้านี้คือมันเป็น fight ตรงไปแล้วแต่ถ้ามันเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทกันอ่ะ fight ต่อไปมันจะต้องเป็นอุ้มแล้วนะก็คือ ต่อจากเนี้ยก็คือมันต้องตัดอุ้มแล้ว
ใช่ครับ
แต่ขึ้นอยู่กับการตกลงคุยกันนะถ้าสองฝั่งยังไม่อยากเล่นอุ้มก็สามารถบอกสภาได้
อืม
ครับผมแต่ถ้าอยากเล่นอุ้มก็เล่นได้เลยครับผมเพราะมันต้องเล่นอุ้มแล้ว
ยังไงมันก็ ยังไงมันก็ต้องอุ้มไม่ใช่เหรอครับ
ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงคุยกันทั้งสองฝั่งแต่ถ้าเกิดอีกฝั่งนึงอยากถ้าเกิด SMD อยากเล่นอุ้มแล้วอย่างเงี้ยมันก็ต้องเล่นได้นะครับ
โอเคครับเอ็มอยากเล่นอุ้มครับ
ครับ ครับผมแต่ขึ้นอยู่กับการตกลงกันเลย
ก็งงเหมือนกันนะต้องตกลงอะไรกัน
เนี่ยเดี๋ยวรอตั้มมาคุยแล้วกันเรื่อง
หลายรอบแล้ว
จำนวนใบหรืออะไรต่างๆผมว่า
เออพี่ดาวว่าผมถามหน่อยว่าเพราะว่า
ได้ครับ
มีแข่งอะครับ
วันไหนครับผมมีแข่ง
วันนี้เลยครับ
วันนี้มี ก่อนในกรณีที่มันตกลงกันไม่ได้ มันต้องเป็นวันพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่ง ถ้าเกิดในกรณีที่ต้องมีแข่งวันพรุ่งนี้ต่อก็คือต้องเอาแข่งก่อนครับเป็นหลัก ส่วนไอ้ story ในประเทศอาจจะต้องรอหลังแข่ง
ได้ครับรอเดี๋ยวเราพี่ตามมาคุยเพราะว่าวันนี้มีแข่ง
ครับผม ครับผม
นี่เฮดแข่งคู่สองครับสภา
อย่างที่ผมบอกเลยในกรณีตกลงเวลากันไม่ได้มันจะเป็นสองทุ่มครึ่งของวันพรุ่งนี้อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดพรุ่งนี้ไดมอนเฮดมีแข่งอีกก็ต้องรอหลังจบแข่งครับผม ถ้า story นะ
ได้ครับพี่ท็อปได้
ครับ
<laughs> พี่บีเคบอกมาทุกวันสภา <laughs> มาเป็นเซเว่น
ผมต้องอุ้มแล้ว
สภาน่าจะมีของอร่อยครับเลยมากันทุกวันเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมถาม SMD ก่อนก็คือเล่นอุ้มนี่มีในใจไหมว่าเล่นกี่ใบอะไรยังไงครับมีคิดไว้หรือยัง
สูงสุดมันได้เท่าไหร่ครับสภาแต่ขั้นต่ำมัน20เลยนี่
สูงสุดขั้นต่ำ20
มาสูงสุดอะ
มันขึ้นอยู่กับเราตกลงกัน
สัก50
ขึ้นอยู่กับการตกลงกันแต่ถ้าจากเรื่องอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดให้อีกทีหนึ่งในกรณีที่มันตกลงกันไม่ได้นะก็เดี๋ยวผมจะตัดจำนวน
เล่น 20 ก็ได้ครับ
อ่าก็
ใบให้
SMD 50
เรื่องตกลงใบเดี๋ยวรอตั้มแล้วกันอันนี้ผมถามไว้ก่อน
ได้ครับฝั่งเอบี50
ครับผม ระหว่างที่รอผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ได้ครับ
ครับผม
สภา สภาไปชิงช่อง สภาไปชิงช่องก่อน
ครับผมคุยได้เลยไหมครับ
ลุยมาแล้ว
ได้เลยครับ
ครับผม
พัน
มีคนในแก๊งบอกหรือยังตั้ม
มีบอกคร่าวๆแล้วครับ
พันบ้า33
โอเคก็คือ มีปัญหากันที่แลนด์แล้วทีนี้ตีสวนกันมาแล้ว ส่วน SMD ก็ส่งรูปหลักฐานมาให้ผมดู เป็นช็อตระหว่างซ้ำอ่ะเออระหว่างซ้ำ SMD อยู่ อันนี้ก็คือมันจะเป็น story อุ้มแล้วนะ ถ้ามันเป็นจากเรื่องนี้
รับทราบครับ
ครับผม ทีเนี้ยก็ต้องตกลงเวลากันแต่ผมมาแจ้งไปแล้วว่าถ้ามันติดแข่งถ้าเกิดมันตกลงเวลากันไม่ได้มันต้องเป็นสองทุ่มครึ่งของวันพรุ่งนี้ ส่วนถ้าในกรณีวันพรุ่งนี้ยังมีแข่งอยู่ก็คือมันต้องหลังจบแข่ง
อยู่ไหนกันอ่ะ
ถึงเริ่ม story ได้ครับผม
พา
จะคุยกันเรื่องเวลาวันเล่นแล้วก็จำนวนใบเลยไหมครับ
ให้ตามเรื่องเวลาเลยครับ
เวลาก็พรุ่งนี้เลยครับ เพราะว่าวันนี้ผมมีแข่ง
โอเคพรุ่งนี้เป็นกี่ทุ่มดีครับเอ้ยเดี๋ยวผมดูตารางแป๊บนึง
พรุ่งนี้มีแข่งอีกไหมครับ
ผมดูก่อน เพราะเหมือนมันจะเป็นประมาณว่าแข่งวันนี้แล้วมันต้องแข่งพรุ่งนี้ต่อไงผมดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงดูนะครับ เหมือนกับว่าถ้าวันนี้ไดมอนด์เฮดชนะมันจะต้องแข่งอีกวันพรุ่งนี้นะ ผมดูจากสายแข่งนะ
งั้นก็
มันจะมีแข่งต่ออีกนะถ้าวันนี้ไดมอนด์เฮดชนะใช่ไหมพรุ่งนี้ก็ต้องแข่งอีก วันอาทิตย์นะครับ หรือเอาเป็น
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็วันจันทร์เลยครับ
เอาเป็นอย่างนี้ไหมก็ในกรณีถ้าเกิดวันอาทิตย์ถ้าเป็นแข่งวันพรุ่งนี้เอาเป็นหลังจบแข่งครึ่งชั่วโมงไหมแล้วสภาประกาศเริ่ม story
อืม
เมกะโลดอนมันขายได้เท่าไหร่อะพี่
ไม่รู้เลยนี่ไม่เคย
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับสภาเพราะว่า
แบบนั้นได้ครับ
ไม่รู้
ประมาณได้ปะ
โอเคโอเค
ไม่รู้ลองโพสต์ดูก่อนดิเผื่อมีคน
ถ้าสมมติมีคนขายล้านหนึ่งนี่ถูกไหม
สนใจ มันถึงแล้วเหรอมันถึงเหรอไอ้ฉลามมัน
งั้นเป็นวันพรุ่งนี้หลังจบแข่งครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวสภาจะประกาศ
อะไรนะ
คือฉลามใช่ไหม
เริ่ม story
เมกาโลดอน
ได้ครับ
อ๋อไม่รู้อะไม่รู้เลย
ครับส่วนจำนวนใบครับเล่นกันกี่ใบดี
ลองดู
ลองคุยกันก่อนได้เลย
โพสต์ดูก่อน
SMD 50ครับ
โอ้โหเล่นเยอะไปเปล่าครับ
เลอร์
ก็ต่อรองกันดูครับ
ก็คือขั้นต่ำของสภามัน20ใบอยู่แล้ว
งั้นผมก็
แต่ทีนี้ถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้
นิ้วขั้นต่ำอะครับ 20
เดี๋ยวผมจะตัด
วันนี้หน่อยเดี๋ยวพี่
ครับ
จากเรื่องแล้วกัน
สภาตรงกลางให้เลยครับ สัก35ไหม
หรือไดมอนด์เฮดจะลองคุยกับเอ็ดดีก่อนไหม
ผมว่า
คุย
ครับ
ไม่รู้เรื่องหรอกครับ ดูมาถึงเปิดมา50ใบอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสักครู่นะ
โดยเดย์อยู่ไหนเดย์
อยู่สภาพาเพลิน
อะไรนะ
อยู่สภา
เสียงเบายังวะ
ก็20กับ50อ่ะสภาตัดตรงกลางเลยก็ได้ครับ
ซอยไปไหนวะไอซอยอ่ะ
30 35
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ตอนเห็นตรงแลนด์มาร์กนี่มันนี่ ลูกไอโดอ่ะ
อันนี้เล่นกัน30ใบ40ใบเลยว่ะนะ
นี่ไงมันอยู่นี่ไง
ซอยมานี่
เพื่อนไปตีเขาแล้วเขาก็สวน
ใครนะ
เพื่อนไปเปิดเขาแล้วเขาก็สวนกลับแล้วก็ด่ากันกลับ
ใช่เหรอ
ใช่วันนี้เขาสวน ด่ากลับด้วยบัฟด้วย
เอาดีบัฟเลยเหรอ
ใช่
เดือดว่ะ พรุ่งนี้
สภาเนี่ย วันนี้เขาแข่ง วันนี้เขาแข่ง เราแข่งวันไหน
ไม่แข่ง
หมอจุ๊บคุยตอน
เข้ารอบไปลึกแล้วยังไม่แข่ง ต้องรอให้สายล่างกับสายที่ยังไม่เข้ารอบแข่งกันก่อน
หมอจุ๊บคุยน่าจะแบบ ตีกับตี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 อ่ะไม่มี
ก็สายล่างแข่งไงครับมึงอยู่สายบนครับไอ้ควาย
โอเคครับ
พี่ต้าบอกวันนี้
ดับเบิลเฮดครับ
ไม่
จากเรื่อง
เปล่าพรุ่งนี้ก็ไม่น่าใช่
ที่ผมดูแล้ว เนี้ยมันจะตัด ถ้าตกลงกันไม่ได้ผมจะตัดอยู่ที่30ใบนะ
เยอะไปเปล่าครับ
ได้ครับสภา SMD โอเค
งั้นผมถามมาอย่างหนึ่งที่ SMD มันตีพวกผมที่แลนด์เนี่ยเรื่องอะไรครับ
ถามฝั่งน้องดูก็ได้ครับแต่วันนี้น้องตั้มก็ด่าพังเลยนะเมื่อกี้
ผมเข้าใจผมแค่ถามนี่ไงผมแค่ถามเฉยๆว่าเรื่องมันเกิดจากอะไร
ก็
ไม่ให้ดูบัตรหรือเปล่าไม่ให้ดูบัตรหรือเปล่า
น่าจะไม่ให้ดูบัตรมั้งครับ
อ๋อครับ
ไม่ให้ดูบัตรแล้วก็มีปากเสียงกันหลังจากนั้นก็มีกระทบกระทั่งกันถูกต้องไหมครับ
ครับเตือนความจำเฉยๆครับ
ความจำอะไรครับความจำอะไรกิจ
ที่พวกผมเคยโดนไง
อ๋อเอาคือเหรอ
ใช่ครับ แค่นั้นเลยครับ
โอเคส่วนเรื่อง
แค่เหรอ
วัน ส่วนเรื่องวันเวลาก็คือโดยปกติแล้ว การเคลียร์แผล
ไม่กิจต้องถามว่าแค้นเหรอ
ไม่ได้แค้นแค่จำครับแล้วก็นำมาใช้
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อะไรที่เคยทำไว้ก็ทำเยอะ
โอเคเดี๋ยวผมคุยเรื่องเวลาเล่นแล้วกันโดยปกติถ้ามันเป็นการเคลียร์แผลไม่ได้โชว์แมตช์นะ สภาจะประกาศที่2วันนะเดี๋ยวเราจะลองคุยกันดูไหมหรือว่าจะตัดจบแค่ตี 2
ได้หมดเลยครับ
หรือทางดับเบิลเฮดเสนอไปยังไงดีครับ
ได้หมดเหมือนกันครับ
ได้หมดเหมือนกัน
ก็
ก็2 วันแบบที่สภาว่าเลยก็ได้ครับ
โอเค ก็คือมันจะมีระยะเวลาถ้าตัดจบ2วันในที่นี้ก็คือ ในกรณีที่อุ้มห่อตอนตี 1:59มันก็จะมีเวลาไหลไปจนถึง ตี 2ประมาณตี 2:20กว่าๆนั่นเองตามเวลาห่อครับ แต่ถ้าเกิดห่อตอนตี 2หรือตี 2 1 นาทีเนี่ยสภาจะไม่นับให้แล้วนะ ถ้าห่อเกินตี 2ครับผม
ครับ
ส่วนในกรณีที่ยังไม่ครบ30ใบก็คือเราต้องมาเล่นอีกวันหนึ่งนั่นเองหรือ ต้องดูหมอดูอะไรด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับผมหรือไม่ก็สภาจะประกาศ ทักไปในเบอร์แล้วกันเริ่มไฟได้ตอนไหนอาจจะเป็นช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง peak time อะครับ ครับ โอเคเดี๋ยวผมทวนให้แล้วกันเป็นวันพรุ่งนี้หลังแข่ง30นาทีนะครับ จำนวนใบ30ใบ เดี๋ยวผมขอเบอร์ตัวแทนฝั่งละหนึ่งคนครับ
90985ครับ
พี่เกต
แต่มันเพจ6099ครับ
099
อยู่ไหนกันละ
แล้วก็ผม
ครับ
เรื่องแข่งครับพอดีคนในแก๊งผมอยู่หลายทีมครับ
ครับผม
อย่างนี้คือจะนับให้ทั้งหมดไหมครับว่าหลังแข่งจากคนในแก๊งผม
หมายถึงยังไงนะ
ก็คือ
มี
แข่งที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้จำกัดว่าเป็นแก๊งในถูกไหมครับแก๊งผม
ผม ตีพรุ่งนี้30ใบก็ได้
แบบว่ามันไม่ได้อยู่แค่ในประเทศพวกนี้ครับ
ทำไมพรุ่งนี้
ครับ
ใช่ครับผมก็เลยถามว่า
ไม่ได้มันตัด
จะนับให้ผมไหม
ไม่มันไม่มี3 ชั่วโมงแล้วพี่ตอนเนี้ย
ได้ครับ
สภาเคยมึงประชุมสภานะไอ้คอมโบมึงลืมไหมดิ ถ้าเวลามันตกลงกันไม่ได้มันก็จะไปพรุ่งนี้ไง
30ใบ
เออว่ามันตกลงเวลากันไม่ได้
อะไรมันทำแบบนี้
หนีไว้อะ
บ้านน้ำท่วมไม่ใช่พรุ่งนี้สองกูรู้เห็นแล้วภาคใต้อ่ะ ไอ้มันหลังแข่งอ่ะมันแข่งพรุ่งนี้ ไอ้วันนี้มัน
ปกติผมว่ามันใช้เวลาไม่นานไม่นานนักถ้าแข่งนะ
ไอ้ถ้ามันชนะมันก็จะ
มีเวลาให้อยู่แล้วครับผมว่ามันไม่น่านานเพราะว่าบวกกับ Double Head มันเป็นคู่ที่2ด้วยถ้าเป็นแข่งพรุ่งนี้ต่อนะ
ไอ้เหี้ยเตอร์ไอ้เหี้ยเตอร์ไม่อย่างหมอเลยพี่วิลเลอร์
ว่า
น่าจะใช้เวลาไม่นาน
เดินมาถามผมว่าเมกาโลดอนตัวเท่าไหร่แล้วผมเห็นทวิตมันขาย 6-7 ล้านแล้วผมไปถามคนที่ตกจริงๆมา
ไม่บัฟไม่แซะหรือตีกันก่อนเริ่ม story นะครับสามารถใช้หลักฐาน overlay ได้จนจบเลยนะครับ
ไม่ได้ให้ตังค์ไง
ครับแยกย้ายได้เลยครับ
เอาไปถามคนแล้วผมก็เอาหัวของดีมาเก็บไว้
ไม่มีคนซื้อเหรอ
มันไม่มีคนเอาโลมันขายได้ปีตัวละแสนเอง
กูบอกแล้ว
ไหนพี่ชื่ออะไรมาเนี่ย
ที่ร้านเอฟล้านสอง
จบแล้วเนี่ยคอนโด
ชื่อเก็บกับแกงด้วยนะจ๊ะ
อะไรนะ
กูหมดตัวเลยอ่ะ
เชยสวยว่ะ
พี่กิจเก็บรถ หน้าสะพานด้วย
เยอะอยู่มาทุกวัน
แย่ว่ะ
ทุกวันมีรถเท่าไหร่
เอารถไปดิ
อะไรวะ
โดนอะไรนี่
เจอกันแลเลยครับไม่อยากเก็บตังค์เลยครับ
อ่ะ
โจใช้สีดำอ่ะ
อุ้ยไม่มีกล่องไม่มีกล่องไม่มีกล่องรถจะล
โจใช้สีดำอ่ะแข่งหรือเปล่า
พี่ขอกล่องหน่อยได้ไหม
เออ
ใช่ใช่
พี่เดขอกล่องหน่อยได้ไหมพี่
เอาอะไรนะ
กล่องซ่อมพี่กล่องซ่อม
กล่องซ่อมเหรอ
86 86 86
ไอ้นี่อะไรคำแก่น
พี่กิจมาละ
86ครับ
ส่งเงินแกงที่แลนนะครับพรุ่งนี้เล่นสตอรี่คู่นะครับ30ใบ
ไป
พรุ่งนี้เล่นกับไดมอนเฮดครับ30ใบ
วันนี้ไม่ได้พี่
แล้ววันนี้มีอะไรปะ
วันนี้ชิวๆแล้วกันวันนี้ก็แค่ใช้ชื่อดรอปอ่ะตอนนั้นแหละ
พระเจ้า พี่พัดกลับเปล่า
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มึงเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออสตาลีน่าพวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อง